สวัสดีค่ะ Milky พาเที่ยวนะคะ ทริปนี้นะคะมิวก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดรองจังหวัดหนึ่งที่มีความสวยงามและอลังการมาก นั่นก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอำเภอที่เราจะไปนะคะ ก็คืออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ว่ามิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นศิลาแลง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นวัดป่า ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ ซึ่งพระประธานปางสมาธิก็จะหาค่อนข้างยากนะคะ อลังการงานสร้างมากเลยนะคะ คืออายุประมาณ สองพันห้าร้อย ปีนะคะ พระสมเด็จต่างๆนะคะ วันนี้เรามาคือโชคดีมาก เพราะว่าเป็นงานที่เขาจบไปแล้วนะคะ
ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของประเทศไทยค่ะ
วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในที่พลาดไม่ได้ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่วัดภูค่าวนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ซึ่งมีพระพุทธไสยญาติอยู่นะคะ และเป็นที่ที่เราจะต้องมาค่ะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปดูกันนะคะ อาจจะเปลี่ยนสักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบขั้น ต่อค่ะเราเล่นค่ะ นิดเดียวเลยค่ะ ข้างหลัง ไปค่ะ นี่ก็คือทางขึ้นนะคะ ก็เป็นศิลาแลง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นวัดป่า หน้าบันที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรูป ตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ที่นี่ก็จะเป็นอุโบสถไม้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ โห งดงามมากๆ ตามที่เขาเล่าต่อกันมาก็คือจะเป็นนำไม้มาจากที่ใต้เขื่อนลำปาวนะคะ ก็จะเป็นไม้ต้นใหญ่ๆ แผ่นใหญ่ๆนะคะ ส่วนที่เราเห็นอยู่รอบของพระอุโบสถก็คือจะเป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะคะ ก็จะเป็นลาย แกะสลักลายนูนต่ำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ วิจิตรงดงามสุดๆเลย ก็คือพระมงคลชัยสิทธิ์โรจนฤทธิ์ประสิทธิ์นะคะ เป็นพระปางสมาธิ ซึ่งพระประธานปางสมาธิก็จะหาค่อนข้างยากนะคะ องค์นี้งามมากๆเลยค่ะ และบริเวณรอบๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นไม้ที่แกะสลัก โอ้โห นี่คือหลังคาของอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นบริเวณรอบๆพระอุโบสถนะคะ และเมื่อเพื่อนๆมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ที่หนึ่งที่เพื่อนๆจะพลาดไม่ได้เลยนะก็คือพระธาตุพุทธนิมิตนะคะ ซึ่งจะเป็นพระธาตุที่มีความยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็สร้างมาจากหินทรายแกะสลักทั้งองค์เลยค่ะ ไฮไลท์ก็คือจะต้องมาไหว้ พระปางไสยญาตินะคะ อลังการงานสร้างมาก ถึงแล้ว อลังการงานสร้างมากเลยนะคะสำหรับ พระเจดีย์องค์นี้ ซึ่งสร้างมาจากหินทราย ก็จะเป็น หินทรายนะคะ แต่ละก้อนมารวมกัน แล้วก็มาแกะสลักเป็นรูป นูนต่ำ เพราะว่าเราอยู่ในโซนอีสานเนาะ ก็จะมีพญานาคนะคะ สำหรับ พระมหาธาตุเจดีย์พุทธนิมิตนี้นะคะ ภายในก็จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านใน รอบสี่ด้านนะคะ ก็จะประดิษฐานพระพุทธนิมิตเหล็กไหล มีความงดงามมากๆ ตรงนี้ก็จะเห็นศิลปะแบบเขมรด้วยนะคะ ดูจากหน้าพระพุทธรูป ทรงเครื่องนะคะ และนี่ก็จะเป็น ใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปสี่อริยบทนะคะ ก็จะเป็นก้อนหินใหญ่ๆนะคะ ที่นำมาแล้วก็ขึ้นมาแกะสลักข้างบนนี้ค่ะ ก็จะมีนั่งยืนเดินแล้วก็นอนนะคะ เตือนสตินะคะ เขาบอกให้ถอดรองเท้าค่ะ ได้ค่ะ โอ้ ร้อนมาก แต่ท่านบอกว่าเตือนสติถอดรองเท้าค่ะ ก็ถอดค่ะ ไปค่ะ เราต้อง สู้ค่ะ นี่ก็คือด้านหลังนี้ก็คือจะเป็น พระเจดีย์นะคะ นอกจากบริเวณวัดตรงนั้นนะคะ เราก็ขับรถมาอีกนิดนึงค่ะ ก็คือเราจะมาอีกที่หนึ่งที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ก็คือพระพุทธไสยญาตินั่นเอง ขับรถถัดมาก็ ในนี้ก็จะมีสภาพเป็นป่าเลยนะคะ โห เราต้องถอดรองเท้าจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินลงไปค่ะ เดินไปปูนเลยค่ะ ไปค่ะ แต่ว่าทางก็ดีนะคะ เป็นบันไดให้แล้ว เดินสบายค่ะ เราก็ได้เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์ ซึ่งที่นี่จะมีความพิเศษคือว่าท่านจะตะแคงซ้ายนะคะ แล้วก็จะไม่มีพระเกตุมาลา แล้วก็เห็นบอกว่าที่นี่หันไปทางทิศตะวันออกด้วย เพราะว่าปกติพระปรางไสยาสน์ก็จะหันไปทางทิศตะวันตก เห็นเขาบอกว่าเป็นตั้งแต่สมัยทวารวดี คืออายุประมาณ สองพันห้าร้อย ปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาก็แนะนำเลยนะคะ ว่าจะต้องมากราบพระปรางไสยาสน์ที่นี่นะคะ ก็อีกที่หนึ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยนะคะ คือจะเป็นที่เก็บพระสมเด็จนะคะ โอ้ งดงามมาก เห็นเขาบอกว่าที่นี่ก็จะเป็นการรวบรวมพระสมเด็จต่างๆนะคะ ที่เป็นมงคลยิ่งนัก ธนบัตรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญด้วย โอ้ เหรียญรุ่นต่างๆ หายากมากแล้ว ปัจจุบันนี้ โอ้โห นี่ นี่ที่เราเห็นข้างบนนี่คือ เอ่อ เป็นพระนะคะ พระสมเด็จทั้งหลังเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สัตว์ประจำของที่นี่ก็คือนกยูงนะคะ นกยูงเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่เราจะต้องมานั่นก็คือสะพานเทพสุดานะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิว ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือจะเป็นในส่วนของเขื่อนลำปาวนะคะ ซึ่งเขื่อนลำปาวนี่เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดของประเทศไทยเลย เพื่อนๆก็สามารถมานั่งแพนะคะ แล้วก็ทานอาหารได้ ข้างล่างก็จะมีลากแพอยู่ข้างล่างแบบนี้เลยนะคะ งดงามมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ตอนนี้นะคะ มิวก็อยู่ที่วัดเสวตวันวนารามนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น วันนี้เรามาคือโชคดีมาก เพราะว่าเป็นงานที่เขาจบไปแล้วนะคะ นั่นก็คืองานงานบุญคูณลานนะคะ ซึ่งจะมีเป็นประจำนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ซึ่งจะเป็นงานที่เป็นการทำบายศรีสู่ขวัญข้าวนะคะ ขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพค่ะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะเอาข้าวเปลือกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเอามารวมตัวกันนะคะ มาช่วยกันสร้าง เห็นบอกว่าใช้เวลาสร้างหลายเดือนมากๆเลย แต่ว่าช่วงที่เรามาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่งานเพิ่งเสร็จนะคะ ชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันเคลียร์พื้นที่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ อืมตอนนี้ก็คือเขานะคะก็จะมีข้าวเนี่ยที่จะเอามาข้าวเปลือกนะคะ เอามาสานชาวบ้านก็จะมาช่วยกันเอามาสานแต่ตอนนี้นะคะ คุณป้าก็คือตอนนี้มันเลิกงานแล้ว แกก็เลยมาตีข้าวนะคะ เพื่อที่จะได้ข้าวเปลือกเนาะได้ข้าวเปลือกกลับไป กลับไปสีได้กินได้ไหมคะ กินได้ด้วยนะโอ้โห ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาเลือกรวงข้าวก่อน ต้องมีการมาคัดนะคะ แล้วก็เอามารวมกันมามัด โหสุดยอดมากเลยนะคะ และหนึ่งในไฮไลท์ที่ทุกคนพลาดไม่ได้ และมิวเองก็พลาดไม่ได้ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สิรินธรหรือว่าอุทยานไดโนเสาร์ของเรานั่นเอง ที่นี่นะคะเป็นที่ที่มิวใฝ่ฝันแล้วก็ตื่นเต้นมาก มิวอยากมามากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงไดโนเสาร์เนี่ยในประเทศไทยก็ต้องมาที่นี่เลยล่ะค่ะ แต่เนื่องจากตอนนี้นะคะ ติดโควิดน้อยวิ่งวนค่ะ ก็เลยปิดเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมิวจะขอถ่ายแค่บริเวณรอบนอกนะคะ แล้วก็จะมีน้องมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยที่จะมาเล่าเรื่องราวข้างในให้เราฟังกัน และตอนนี้นะคะมิวก็ได้อยู่กับมัคคุเทศก์น้อยน้องบีของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑ์สิรินธรของเรานะคะ เดิมทีนะคะเป็นศูนย์ขุดค้นซากกระดูกไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะคะ โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ได้ค้นพบซากกระดูกไดโนเสาร์กินพืช ภูเวียงไซโกซอรัสสิรินธรเน่นะคะ แล้วได้มีการขุดค้นพบจนพบว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธรของเรานะคะ เป็นจุดที่พบซากกระดูกไดโนเสาร์กินพืชที่สมบูรณ์แบบที่สุดของประเทศไทยค่ะ
ว้าว
โดยค้นพบมากกว่า เจ็ด ตัวเลยค่ะ โดยรวมๆแล้วกระดูกมากกว่า
อืม
เจ็ดร้อย ชิ้นเลยค่ะ
โอ้โห คือเรียกว่าเป็นที่แรกที่เราค้นพบเลย
ใช่ค่ะ แล้วสมบูรณ์แบบที่สุดของประเทศไทยค่ะ
อืม เราก็เลยกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่โตที่สุดแห่งนี้
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้เนาะเราก็เป็นการเที่ยวยุคใหม่นะคะ เราก็จะมีมัคคุเทศก์เนี่ยมาเล่าให้เราฟังนะคะ เราก็แค่เดินข้างนอกเนี่ยแล้วเราก็จะได้อินแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ที่น้องเล่ามานี่เหมือนพวกพี่เห็นภาพเลยนะ
อิน <chuckles> เห็น
เข้าไปอยู่เลยนะเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าข้างในนี่คือสวยจริงๆค่ะ
อ่า
มี สัตว์ต่างๆให้เราได้รู้เกี่ยวกับยุคต่างๆ
โอ
น่าสน้ใจมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะมิวจะแวะเวียนมาที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ใหม่นะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในเนาะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือบันไดสวรรค์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินขึ้นไปได้นะคะ มีทางเลือกก็คือว่าถ้าไม่เดินก็คือนั่งรถนะคะ แต่ถ้าเป็นมิวก็ขออนุญาตเลือกที่จะนั่งรถดีกว่าค่ะเออ ที่นี่ก็เป็นเป็นวัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว ก็มีประวัติยาวนานมากนะคะวันนี้ ที่ทางภาคอีสานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นพญานาคนะคะ เพราะมีประวัติมาช้านานเกี่ยวกับพญานาค ไหนน้องบีลองเล่าให้พี่ฟังสิคะว่าที่นี่มีอะไรโดดเด่นบ้างคะ
ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ วัดพุทธาวาสภูสิงห์ค่ะ เป็นที่นิยมของพุทธศาสนิกชนที่ต้องการขึ้นมากราบสักการะ
อืม
และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจมองวิวทิวทัศน์ของอำเภอสหัสขันธ์ค่ะ
อืม
เพราะว่าสามารถมองเห็นพิพิธภัณฑ์ก็มองเห็นด้วย มองเห็นเขื่อนลำปาวด้วยค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันโอ้โห
ใช่ค่ะขึ้นมาตอนเช้าเช้าตอนเช้าเช้าก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่สวย
โอ้โห สุดยอดเรียกว่าถ้าเพื่อนๆมาเนาะที่นี่ก็พลาดไม่ได้
บนยอดเขาภูสิงห์นะคะก็จะมีเป็นที่ประดิษฐานของพระพรหมภูมิปาโร
ค่ะ
พระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่สีขาว
อ
หน้าตักกืว้าง
ม
สิบจุดห้า เมตร สูงทั้งหมด สิบเจ็ด เมตรค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ
ว้าว นานมากๆเลยอะ
ใช่ค่ะ เป็นที่สำคัญคือพลาดไม่ได้เลยจะต้องขึ้นมาไหว้พระทำบุญที่นี่ค่ะ
อืม
โดยเส้นทางที่จะขึ้นมาเยี่ยมชมบนยอดเขาภูสิงห์นี้นะคะ มีสองเส้นทางเลยค่ะพี่มิ้วเส้นทางแรกนะคะ
ค่ะ
นี่นี่คือ
ยอดฮิตเลยใช่ป่ะ
สำคัญมากๆยอดฮิตมากๆค่ะ คือบันไดสวรรค์ค่ะ
อา
บันไดสวรรค์ของเรานะคะ สร้างขึ้นเพราะมีแบบว่าการระดมทุน
ค่ะ
จากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทย
อืม
ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคในการสร้างเพื่อพัฒนาวัดของเรานะคะ
ค่ะ
จะมีคือเป็นบันไดทั้งหมด หกร้อยห้าสิบสี่ ขั้น
อ่าฮะได้ข่าวว่าหนูมาทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ <laughs>
ทุกวันเลยค่ะ และทีนี้นะคะคือเป็นตามความเชื่อของชาวอำเภอสหัสขันธ์ว่า
ค่ะ อ
ใครืที่สามารถเดินขึ้นมาทางบันไดเดินขึ้นมาได้
ม
ก็จะรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะคะพี่เพราะว่าจะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคมากมายเลยค่ะเพราะว่า
โอ้โห พี่ก็ว่างั้นแหละ
จะทั้งอากาศที่ร้อนแล้วก็ทั้งความยาวของขั้นบันไดแล้วก็ชันมากๆเลยนะคะ
อืม ว้าวไหน โอ้โห
ใช่ค่ะ
พี่เห็นแล้วค่ะ เห็นทางลิบๆเลย พี่ก็เลยบอกว่าขออนุญาตเลือกทางที่สอง
ใช่ ค่ะ ส่วนเส้นทางที่สองนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่ เส้นทางที่เป็นทางขับรถขึ้นภูสิงห์ค่ะก็จะมีรถรับส่งหรือเราจะขับรถยนต์ของเราขึ้นมาเองก็ได้ใช่ค่ะ
อืม มาเองก็ได้ โหสุดยอดเลยนะคะ เป็นนั้นว่าถ้าเกิดว่ามาที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในที่พลาดไม่ได้
ใช่ค่ะ
เอาใบหม่อนเนี่ยนะคะ ไปเลี้ยงน้องไหมนั่นเองอ่าเราตัวเล็กนะคะ ก็ต้องโน้มมันลงมาหน่อยอ่าอันนี้แม่มูลนะคะ อันนี้แม่ชื่นค่ะ สวัสดีครับ Good morning น้องไหมที่กำลังชักใยพอชักใยเสร็จปั๊บตัวเขาเองจะอยู่ข้างในโอเมก้าสามดีมากเลยนะคะตัวนี้ผ้าไหมของบ้านโคกหลักเจ็ดการที่จะได้ตรานกยูงสีทองพระราชทานแบบนี้นะคะ สุดยอดมากๆ